คลอเรลลาเป็นสาหร่ายสีเขียวชนิดที่รู้จักกันดีที่สุด ที่เจริญเติบโตได้ดีในน้ำไหล สาหร่ายเหล่านี้มีประโยชน์ต่อสุขภาพหรือไม่ ใครบ้างที่ไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ที่มีสาหร่ายเหล่านี้ สาหร่ายเหล่านี้รบกวนการทำงานของยาหรือไม่ หากคุณต้องการซื้อผลิตภัณฑ์ คุณจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีได้อย่างไร คุณจะเลือกบริษัทที่เชื่อถือได้อย่างไร ในแง่ของการมุ่งเน้นและผลกระทบ การใช้สาหร่ายเหล่านี้มีข้อเสียหรือไม่ ช่วยในการตั้งครรภ์และให้นมบุตรหรือไม่ แม้ว่าวิดีโอจะสั้นแต่ก็มีความสำคัญมากติดตามฉัน ขอให้สันติสุขจงมีแด่คุณ ขณะนี้คุณกำลังดูช่อง Octopuspharmacist สวัสดี และยินดีต้อนรับสู่ซีรีส์สมุนไพรจาก A ถึง Z ฉันชื่อฮุสเซน ลอตฟี่ นี่คือชื่อตอนของวันนี้หากคุณต้องการชื่อตอนที่เฉพาะเจาะจงให้ข้ามวิดีโอไปจนกว่าจะถึงตอนที่ต้องการมิฉะนั้น ให้ติดตามฉันจนจบหากคุณต้องการทราบทุกอย่างเกี่ยวกับคลอเรลลา เอาละมาสรุปข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับสาหร่ายสีเขียวเหล่านี้กันตามที่เราคุ้นเคยกันดี ในตอนแรกคลอเรลลาเป็นสาหร่ายสีเขียวเซลล์เดียว ประเภทนี้เป็นสาหร่ายที่รู้จักกันดีที่สุด เนื่องจากคลอเรลลามีสารออกฤทธิ์ในปริมาณสูง และเจริญเติบโตในน้ำที่ไหลมากกว่าน้ำนิ่ง บริษัทต่างๆที่เพาะเลี้ยงสาหร่ายเหล่านี้ จึงเพาะในน้ำที่ไหล นอกจากจะมีโปรตีนในปริมาณสูงมาก สูงถึง 50% ไฟเบอร์และไขมันแล้วเซลล์คลอเรลลายังมีวิตามิน E C และ B คอมเพล็กซ์ในระดับสูงอีกด้วยนอกจากนี้ยังมีแร่ธาตุเช่นแมกนีเซียมและสังกะสีในปริมาณที่ดีอีกด้วยอย่างไรก็ตามสารประกอบที่สำคัญที่สุด 2 ชนิดในสาหร่ายเหล่านี้ยังคงเป็นเบตาแคโรทีนและคลอโรฟิลล์ซึ่งทำให้สาหร่ายมีสีเขียวสวยงาม สาหร่ายเหล่านี้มีจำหน่ายในท้องตลาดในรูปแบบต่างๆ เช่นของเหลวผงและยาเม็ด และวัตถุประสงค์หลักตามประเพณีของสาหร่ายเหล่านี้ก็คือมักใช้เพื่อเพิ่มระดับธาตุเหล็กในสตรีมีครรภ์ แต่ไม่ใช่การใช้งานอย่างเป็นทางการฉันจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลัง นอกจากหน้าที่ปกติแล้วสาหร่ายยังใช้เพื่อบรรเทาความไม่สบายที่เกี่ยวข้องกับการมีประจำเดือนบรรเทาอาการปวดทางกายภาวะซึมเศร้าและอาการทางกายอื่นๆ ฉันสงสัยว่าใครคือคนที่ได้รับอนุญาตให้ใช้สาหร่ายเหล่านี้เท่านั้น โดยปกติแล้วฉันมักจะเริ่มต้นด้วยหัวข้อนี้ก่อนรายละเอียด เพื่อให้คุณตัดสินใจได้ทันทีว่าสาหร่ายเหล่านี้ดีสำหรับคุณหรือไม่ห้ามใช้สาหร่าย4คน ในช่วงแรกไม่อนุญาตให้ใช้สาหร่ายเหล่านี้กับผู้ที่ใช้ยาละลายลิ่มเลือดรวมถึงแอสไพรินวาฟาริน หรือยาอื่นๆ ที่ทำให้เลือดเจือจางประเด็นนี้คืออะไร ดังที่ฉันได้กล่าวไปก่อนหน้านี้สาหร่ายเหล่านี้อุดมไปด้วยวิตามินหลายชนิด รวมถึงวิตามินเควิตามินเคมีความจำเป็นต่อการสังเคราะห์ปัจจัยการแข็งตัวของเลือด หรือที่เราเรียกว่าปัจจัยการแข็งตัวของเลือด ดังนั้นสาหร่ายเหล่านี้เมื่อใช้ร่วมกับยาที่แพทย์สั่งสำหรับการละลายลิ่มเลือดจะขัดแย้งกัน บุคคลที่2ที่ไม่อนุญาตให้ใช้ผลิตภัณฑ์คลอเรลลาคือผู้ป่วยโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองเหตุผลเบื้องหลังประเด็นนี้คืออะไร ในโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเองภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติจะหยุดปกป้องผู้ป่วยจากเชื้อโรคเชื้อราและไวรัสและมุ่งเป้าไปที่บริเวณร่างกายเฉพาะแทน โรคเหล่านี้เรียกว่าโรคภูมิคุ้มกันหรือโรคภูมิคุ้มกันทำลายตนเอง การรักษาโรคเหล่านี้คือยาที่ลดภูมิคุ้มกัน ข้อดีอย่างหนึ่งของการรับประทานสาหร่ายเหล่านี้คือสามารถกระตุ้นและเสริมสร้างภูมิคุ้มกันได้ ดังนั้นคนที่มีสุขภาพดีจึงสามารถนำไปใช้ได้ตามธรรมชาติ แต่ผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันทำลายตนเองไม่สามารถรับประทานสาหร่ายเหล่านี้ได้ เนื่องจากสาหร่ายจะมีผลตรงกันข้ามกับยา บุคคลที่ 3 ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ซึ่งไม่ได้รับอนุญาตให้รับประทานสาหร่ายทำไม เนื่องจากสาหร่ายมีไอโอดีนในปริมาณมาก ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นอาหารที่ต่อมไทรอยด์ต้องการและแน่นอนว่าสิ่งนี้ดีสำหรับบุคคลทั่วไป อย่างไรก็ตามไอโอดีนจะย้อนกลับผลของการรักษาและโรคได้หากบุคคลนั้นมีปัญหาต่อมไทรอยด์ มาอธิบายประเด็นนี้กันลองจินตนาการกับฉันว่า มีคนมีกิจกรรมของต่อมไทรอยด์สูง ซึ่งเรียกว่าไทรอยด์ทำงานมากเกินไปต่อมจะสร้างฮอร์โมนมากขึ้น เมื่อผู้ป่วยบริโภคไอโอดีนมากขึ้น ดังนั้นจึงเป็นเรื่องธรรมดาที่สาหร่ายเหล่านี้จะถูกห้ามไม่ให้ผู้ป่วยไทรอยด์ทำงานมากเกินไป ในกรณีที่ฉันกำลังรักษาผู้ป่วยที่มีกิจกรรมของต่อมไทรอยด์ไม่ดี ซึ่งเรียกว่าไทรอยด์ทำงานน้อยสาหร่ายเหล่านี้จะช่วยเขาได้อย่างไรก็ตามผลกระทบเหล่านี้เป็นเพียงชั่วคราวทำไม มาอธิบายประเด็นนี้โดยย่อกันเรามีต่อมที่ฉลาดมาก เมื่อพบไอโอดีนในปริมาณปกติ ในเลือดมันจะเริ่มดูดซับไอโอดีนและเปลี่ยนเป็นฮอร์โมนไทรอยด์ L-ไทรอกซิน แต่เมื่อต่อมตรวจพบระดับไอโอดีนในเลือดที่สูงผิดปกติ มันก็จะเริ่มลดปริมาณเลือดที่เข้าสู่เนื้อเยื่อ และในที่สุดกิจกรรมของมันก็ลดลง และหลักฐานของสิ่งนั้นในกรณีของการระเบิดนิวเคลียร์เราแจกยาเม็ดที่มีไอโอดีนสูงทำไม ในความพยายามที่จะลดกิจกรรมของต่อมไทรอยด์เมื่อฝุ่นกัมมันตภาพรังสีเข้าถึงต่อมไทรอยด์มันจะไม่รวมตัวกันที่นั่น และทำให้เกิดมะเร็งเราจึงพยายามลดกิจกรรมของต่อมเพื่อปกป้องมัน นี่อธิบายได้ว่าทำไมคนที่มีต่อมไทรอยด์ไม่ควรใช้สาหร่ายเหล่านี้ บุคคลที่ 4 ที่ถูกห้ามใช้สาหร่ายเหล่านี้คือผู้ที่ใช้สาหร่ายเหล่านี้ และมีอาการหอบหืด และภาวะขาดออกซิเจนอยู่แล้ว สาเหตุมาจากสาหร่ายเหล่านี้ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันแย่ลง และเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจทำให้เกิดอาการป่วยขึ้นอีก ในหัวข้อที่ 3 ที่เรามีในวันนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ของสาหร่ายเหล่านี้ และการนำไปใช้ทางการแพทย์ที่เป็นไปได้กัน ในความเป็นจริงสาหร่ายเหล่านี้มีวัตถุประสงค์ทางการแพทย์ ที่ได้รับอนุมัติเพียงหนึ่งข้อและมีข้อดีพื้นฐาน 5 ประการ โปรดทราบว่าการใช้งานเหล่านี้ได้รับการสนับสนุน โดยหลักฐานกล่าวอีกในหนึ่งได้มีการศึกษาวิจัยจำนวนมาก โดยใช้แหล่งข้อมูลอย่างเป็นทางการ มาสรุปกันง่ายๆ ประโยชน์ประการแรกเป็นที่ทราบกันดีว่าช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติโอเคแต่เกิดขึ้นได้อย่างไรเหตุผล ก็คือคลอเรลลามีสารกระตุ้นภูมิคุ้มกันหลายชนิด ซึ่งเพิ่มการทำงานของเซลล์นักฆ่าธรรมชาติ และอินเตอร์เฟอรอน แล้วใครได้รับประโยชน์สูงสุดจากคุณสมบัตินี้ คนที่ป่วยซ้ำๆเป็นประจำและเป็นระยะเวลาสั้นๆเดือนละครั้งหรือ2ครั้ง ซึ่งแตกต่างจากคนปกติเช่นคนที่เป็นทอนซิลอักเสบทุกเดือนหรือ2เดือน หรือคนที่เป็นสิวทุก2เดือน หรือคนที่ติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำๆ โดยสรุปแล้วคือสัญญาณของภูมิคุ้มกันที่อ่อนแอ สาหร่ายเหล่านี้จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันได้ในระดับหนึ่งเมื่อเพิ่มเข้าไปในอาหารตามธรรมชาติของผู้ป่วย การใช้งานประการที่2ของสาหร่ายเหล่านี้คือการล้างพิษ การล้างพิษคำนี้หมายถึงอะไร สาหร่ายเหล่านี้สามารถดูดซับและกำจัดโลหะหนักได้ ใครได้รับประโยชน์สูงสุดจากคุณสมบัตินี้ คนเมืองอาจใช้ได้หากสิ่งแวดล้อมของบุคคลมีความเข้มข้นของสารพิษสูงเช่นในน้ำรวมถึงโลหะหนักเช่นปรอทสารหนูดีบุก และอื่นๆ คนที่อาศัยอยู่ในเมืองที่อากาศปนเปื้อนจากโรงงานปล่อยมลพิษยานพาหนะ และอื่นๆ แม้ว่าจะมีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ในสัตว์มากขึ้น แต่มีการยืนยันว่าจะมีการวิจัยเดียวกันในมนุษย์ ดังนั้นสาหร่ายเหล่านี้จึงช่วยให้ร่างกายกำจัดสารพิษหรือล้างพิษ ข้อดีประการที่ 3 คือสาหร่ายเหล่านี้สามารถใช้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระได้คำนี้มีความหมายว่าอย่างไรและมาจากไหน สารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ 2 ชนิดที่สำคัญที่สุดที่มีอยู่ในคลอเรลลาคือเบตาแคโรทีนและวิตามินซี ดังที่เราได้อธิบายไว้แล้ว เบตาแคโรทีนและวิตามินซีมีประโยชน์อย่างมากในฐานะสารต้านอนุมูลอิสระเกิดขึ้นได้อย่างไร การหายใจเอาควันบุหรี่เข้าไปสารมลพิษเช่นน้ำมันและอากาศที่เป็นพิษอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพและสิ่งเหล่านี้แต่ละอย่างจะปล่อยสารเคมีเข้าสู่ร่างกายซึ่งเรียกว่าอนุมูลอิสระ สารเหล่านี้เริ่มโจมตีผนังของเนื้อเยื่อโดยโจมตีหลอดเลือดแดงผนังหัวใจไตและจอประสาทตา นี่คือที่มาของสารต้านอนุมูลอิสระ เนื่องจากสามารถกำจัดอนุมูลอิสระเหล่านี้และทำให้ผลกระทบที่เป็นอันตรายเป็นกลางได้คลอเรลลาประกอบด้วยเบตาแคโรทีนและวิตามินซีในปริมาณมาก ซึ่งช่วยป้องกันไม่ให้ร่างกายได้รับผลกระทบจากอนุมูลอิสระเหล่านี้ การปกป้องหัวใจเป็นคุณสมบัติประการที่ 4 ของการใช้สาหร่ายเหล่านี้ หากใช้เป็นประจำเป็นเวลา 3-6 เดือน จะสามารถลดความเข้มข้นของคอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์ในเลือดได้ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคุณสมบัตินี้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของหัวใจและคุณภาพชีวิต ด้วยคุณสมบัตินี้ คุณสามารถปรับปรุงประสิทธิภาพของหัวใจและคุณภาพชีวิตได้ ดังที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้สาหร่ายเหล่านี้มีวิตามิน B คอมเพล็กซ์ในปริมาณสูง ซึ่งเป็นประโยชน์อย่างชัดเจนสำหรับผู้ป่วยเบาหวานที่เป็นโรคเส้นประสาทส่วนปลายอักเสบ และนี่คือคุณสมบัติประการที่ 5 เราอาจเรียกสิ่งทั้ง 5 นี้ว่าข้อดีแต่หน้าที่หลักในการบำบัดคืออะไร สาหร่ายมีวัตถุประสงค์ทางการแพทย์อย่างไร เนื่องมาจากคุณสมบัติต้านการอักเสบซึ่งหมายถึงการอักเสบในร่างกาย การอักเสบหมายถึงร่างกายหลั่งสารภูมิคุ้มกันไซโตไคน์ซึ่งถูกส่งผ่านเลือดในปริมาณมากไปยังบริเวณที่ติดเชื้อโรค ซึ่งอาจทำให้เกิดความเจ็บปวดเพิ่มขึ้นและเคลื่อนไหวร่างกายได้ลำบาก แม้ว่าภูมิคุ้มกันเหล่านี้จะมีความสำคัญมากในการป้องกันไวรัสแบคทีเรียและโรคต่างๆ แต่การที่ร่างกายมีภูมิคุ้มกันเพิ่มขึ้นมาก ก็ทำให้ผู้ป่วยไม่สบายตัว การใช้ทางการแพทย์ที่มีการบันทึกในจุดนี้ และผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดคือผู้ป่วยเนื้องอกในสมอง ซึ่งได้รับประโยชน์จากการบริโภคสาหร่าย 20 กรัมทุกวัน ด้วยเหตุนี้ผู้ป่วยเนื้องอกในสมองที่ได้รับการฉายรังสี จึงสามารถทนต่อยาได้ค่อนข้างดี และมีอาการปวดน้อยลงมาก รับประทานสาหร่าย 10 กรัมทุกวันสำหรับการฉายรังสีครั้งที่ 2 ซึ่งเป็นการรักษาอาการไฟโบรไมอัลเจียหรืออาการปวดร่างกายที่ไม่มีเหตุผล หัวข้อที่ 4 ของเราในวันนี้คือประโยชน์ที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้คลอเรลลาในระหว่างตั้งครรภ์รวมถึงการให้นมบุตรหรือไม่ สาหร่ายเหล่านี้ถูกนำมาใช้ในยาแผนโบราณดังที่เราได้กล่าวไปก่อนหน้านี้ โดยอ้างว่าคลอเรลลาสามารถช่วยเพิ่มระดับธาตุเหล็กในหญิงตั้งครรภ์ได้ ปัจจุบันสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.ไม่เห็นด้วยกับการใช้ในลักษณะนี้ เนื่องจากเราไม่ทราบว่าสาหร่าย1กรัมมีธาตุเหล็กเท่าใดเพิ่มขึ้นหรือลดลง แทนที่จะเป็นเช่นนั้น เราควรใช้ยาที่ควบคุมระดับฮีโมโกลบินอย่างมีประสิทธิภาพภายใต้การดูแลของแพทย์เฉพาะทางและเภสัชกร เกี่ยวกับการใช้สาหร่ายเหล่านี้ในการให้นมบุตร ซึ่งห้ามใช้ไม่ใช่เพราะเป็นอันตราย แต่เนื่องจากยังไม่มีการวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ หัวข้อที่ 5 และหัวข้อสุดท้ายของวันนี้คือหากคุณเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์เหล่านี้ ในที่สุดและต้องการซื้อสาหร่ายเหล่านี้นอกจากนี้คุณไม่มีภาวะทางการแพทย์ใดๆที่จะขัดขวางการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้และคุณต้องการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้และคุณไม่แน่ใจว่าจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมออกฤทธิ์ในความเข้มข้นสูงได้อย่างไร และผลกระทบเชิงลบที่อาจเกิดขึ้นจากการใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้คืออะไร สุดท้ายเวลาใดของวันจึงเหมาะสมสำหรับการใช้ผลิตภัณฑ์นี้ ฉันจะช่วยคุณในประเด็นเหล่านี้ฉันจะสรุปประเด็นสำคัญ ก่อนอื่นยืนยันว่าบริษัทที่คุณตั้งใจจะซื้อได้รับการรับรองแล้ว ได้รับการรับรอง หมายความว่าอย่างไรนั่นหมายความว่าเครื่องหมายรับคุณภาพเช่นเครื่องหมายเฉพาะ GMP แนวทางปฏิบัติด้านการผลิตที่ดี หรือถือว่าแนวทางปฏิบัติใดๆหรือเครื่องหมายคุณภาพของประเทศที่มีชื่อเสียงมีความสำคัญ เช่นการรับประกันว่าผลิตภัณฑ์นี้มาจากแหล่งที่เชื่อถือได้ ซึ่งหมายความว่าจะทำให้เกิดความแตกต่างเมื่อบริษัทได้รับการรับรองจากองค์กรที่มีชื่อเสียงเช่นสหภาพยุโรปและอื่นๆ สาหร่ายเหล่านี้จะมีผลกระทบเพราะชอบน้ำจืด ซึ่งจะทำให้ผลิตภัณฑ์มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไป ผลิตภัณฑ์นี้จะปราศจากโลหะหนักรวมถึงยาฆ่าแมลงและสารปนเปื้อนอื่นๆ ประการที่ 2 คือการระบุลักษณะเซลล์ของสาหร่าย ในผลิตภัณฑ์เซลล์ของสาหร่าย จะต้องเป็นเซลล์ที่ถูกทำลาย และต้องเขียนไว้ว่าทำลายผนังเซลล์ นี่หมายความว่าอย่างไร โปรดทราบว่าเมื่อมนุษย์กินสาหร่ายร่างกายจะไม่สามารถย่อยได้ ดังนั้นพวกเขาจะไม่ได้รับประโยชน์จากส่วนประกอบที่ออกฤทธิ์ภายในเซลล์ ธุรกิจต่างๆ จะทำลายเซลล์ของสาหร่าย เพื่อช่วยให้ร่างกายย่อยสาหร่ายเหล่านี้ได้ นี่คือคุณสมบัติประการที่ 2 ที่ฉันมองหาในผลิตภัณฑ์ ประการที่ 2 คือวิธีใช้สาหร่ายโปรดจำแนวคิด 3 ประการ ประการแรกคุณสามารถผสมผงหรือของเหลวกับน้ำหรือน้ำผลไม้ได้แต่หลีกเลี่ยงการผสมกับของเหลวร้อน สำหรับประเด็นที่ 2 เรามักจะเริ่มด้วยปริมาณเล็กน้อย 1-2 กรัมต่อวันจากนั้น จึงค่อยเพิ่มปริมาณขึ้น เรื่อยๆ จนถึง 10 กรัมสำหรับผู้ใหญ่เว้นแต่จะมีปัญหาทางการแพทย์ฉันสามารถเพิ่มปริมาณได้ 20 กรัมต่อวัน สำหรับเด็กนี่คือปริมาณรวม 3-4 กรัมต่อวันอย่างไรก็ตามโปรดทราบว่าเด็กต้องมีอายุมากกว่า 2 ขวบ ทำไมฉันจึงค่อยๆ เพิ่มปริมาณ คำตอบคือให้พิจารณาถึงปัญหาการย่อยอาหารที่ฉันจะอธิบายในประเด็นที่ 3 คุณใช้สาหร่ายเหล่านี้ตอนกลางคืนหรือตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าหรือตอนกลางคืนก็ไม่สำคัญ ฉันสามารถใช้สาหร่ายเหล่านี้ก่อนหรือหลังอาหารได้หรือไม่ เมื่อเราใช้สาหร่ายเหล่านี้อาจทำให้ย่อยอาหารได้ยาก ดังนั้นควรรับประทานสาหร่ายเหล่านี้ก่อนนอนเสมอเพื่อให้ย่อยอาหารและนอนหลับได้ดีข้อกังวลสุดท้ายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์จากสาหร่ายคือระบบย่อยอาหาร และเพื่อแก้ไขผลกระทบเชิงลบของการใช้สาหร่ายเหล่านี้ คุณสามารถทำดังต่อไปนี้ เพื่อรักษาอาการจุกเสียดเล็กน้อยท้องอืดและท้องเสีย ซึ่งเป็นปัญหาการย่อยอาหารประการแรก ให้รับประทานในปริมาณเล็กน้อย และเพิ่มขนาดยาขึ้นทีละน้อยทุกสัปดาห์รับประทานเพิ่มอีก 1 กรัมเพื่อลดผลกระทบเหล่านี้แม้ว่าผลข้างเคียงเหล่านี้อาจปรากฏขึ้นในตอนแรก และหายไปเมื่อเวลาผ่านไป ความกังวลประการที่ 2 คือความเป็นไปได้ที่อาจแสดงออกมาในรูปแบบของอาการแพ้ อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วฉันไม่แนะนำให้รับประทานสาหร่ายเหล่านี้ หากคุณเป็นโรคทรวงอกเพราะโรคหอบหืด หรือโพแทสเซียมอาจเป็นสัญญาณของการแพ้ได้ หัวข้อที่ 3 หัวข้อสุดท้าย และน่าสนใจที่สุดคือเรื่องความไวต่อแสง ซึ่งอ้างว่าการใช้สาหร่ายเหล่านี้ และสัมผัสกับแสงแดดที่ผิวหนังอาจทำให้ผิวหนังไวต่อแสงอย่างรุนแรง ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้ใช้สาหร่ายเหล่านี้ภายใต้แสงแดดโดยตรง ตอนนี้เราได้มาถึงตอนจบของตอนของวันนี้แล้ว ซึ่งเราได้พูดถึงหัวข้อที่สำคัญที่สุดที่เกี่ยวข้องกับสาหร่ายคลอเรลลา ฉันหวังว่าฉันคงให้ข้อมูลใหม่ และเป็นประโยชน์แก่คุณบ้างแล้ว หากคุณชื่นชอบเนื้อหาของวิดีโออย่าลืมกดไลค์แชร์และสมัครรับข้อมูลเพื่อช่วยช่องและวิดีโอ คุณสามารถสนับสนุนช่องได้ทาง Patreon paypal และ YouTube ฉันหวังว่าทุกอย่างจะโอเคกับคุณฮุสเซน ลอตฟี